ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำการ resize การปรับขนาดของรูปนะครับ ที่จะไปใช้ในการสมัครเรียนสมัครสอบออนไลน์นะครับ สำหรับ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์ยังไม่คล่องนะครับ มันก็น่าจะเป็นปัญหาอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นเรามาดูวิธีการปรับรูปกันครับที่โปรแกรม Adobe Photoshop นะครับ ส่วนใหญ่แล้วขนาดที่จะใช้อยู่ก็ประมาณ 35 ถึง 50 KB เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ไปที่ไฟล์ Open เลือกรูปที่จะใช้นะครับ
Storybox Audio.
เปิดขึ้นมา ด้านขวามือครับในส่วนของ Layer ปลดล็อก Layer ครับ คลิกโอเค ในส่วนของเครื่องมือครับ ไปที่เมนู Image เลือก Image Size นะครับ ขนาดก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ในตัวอย่างก็อยู่ที่ประมาณ 700 เดี๋ยวผมจะลองปรับสักประมาณ 400 นะครับ
Storyblocks Audio.
คลิกโอเค ไปที่ไฟล์ Save As ครับ
Storyblocks Audio.
บันทึกเป็น ตั้งชื่อรูปครับ ในตัวอย่างนี้ผมตั้งชื่อเป็นทดสอบหนึ่งนะครับ ครับ เปลี่ยนนามสกุล ผมใช้เซฟเป็น JPEG เซฟครับ คลิกโอเค สำหรับคนที่ใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ไม่คล่องนะครับ ผมมีโปรแกรมอีกตัวหนึ่งเป็นโปรแกรมที่ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวลองไปดูครับ
Storyblocks Audio.
ซึ่งโปรแกรมนี้ก็จะมีทุกเครื่องอยู่แล้วครับ ที่มากับ Windows นะครับ ไปที่รูปครับ คลิกขวา Open with เปิดด้วยโปรแกรมอะไรครับ ในส่วนนี้ผมเลือก Paint ครับ ดูขนาดนะครับ ไซส์อยู่ที่ประมาณ 700 กว่า โทษนะครับ 70 กว่า ซึ่งเป็นขนาดที่ใหญ่มาก ให้ทำการ resize ครับ เลือก resize คลิกครับ ตอนนี้ความสูงความกว้างอยู่ที่ประมาณ101ก็ครึ่งๆนะครับ เมื่อกี้ 70 กว่า ผมจะลองใช้สักประมาณ 40 กว่าราวๆ โอเคครับ ไปที่ไฟล์ Save As บันทึกเป็นครับ เปลี่ยนชื่อรูปครับ เปลี่ยนนามสกุล ผมใช้ทดสอบ2นะครับ เซฟ ปิดได้เลยครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับ ว่ารูปที่เราปรับขนาดได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือไม่ ไปที่รูปครับ คลิกขวา Open with ครับ เหมือนเดิม เลือก Paint ครับ สังเกตไซส์นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าๆนะครับ ก็ใช้ได้ครับจะอยู่ที่ประมาณอยู่ในระหว่าง 35 ถึง 50 ก็ถือว่ารูปนี้ใช้ได้ครับ ครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูรูปแรกที่เราทำมาจากโปรแกรม Adobe Photoshop ไปที่รูปครับ ที่ผมตั้งชื่อไว้ทีแรกว่าทดสอบ1คลิกขวาที่รูปทดสอบ1ครับ Open with Paint ครับ ดูขนาดครับ ขนาดอยู่ที่ 42.2 นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถจะรีทัชรูปปรับแต่งรูปเอาไว้ใช้งานในการสมัครเรียนสมัครสอบได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ